สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ครับมาถอนเงินครับยอด500,000ครับ
ได้ค่ะขอสมุดบัญชีกับบัตรประชาชนหน่อยค่ะ
นี่ครับสมุดบัญชี
ได้ค่ะ
นี่บัตรประชาชนครับ
เออ คุณลูกค้าหน้าไม่เหมือนในบัตรเลยนะคะ
อ๋อพอดีผมบินไปทำหน้าที่เกาหลีมาครับโครงหน้าก็อาจจะเลยเปลี่ยนนิดนึง
โอเคค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวรบกวนคุณลูกค้าเซ็นตรงนี้หน่อยค่ะ
ครับ
ได้ค่ะยอดถอน500,000 บาทนะคะ
ครับ
เดี๋ยวรบกวนคุณลูกค้าเช็คเงินก่อนนะคะ
อ๋อไม่เช็คแล้วครับ
ได้ค่ะนี่เอกสารคุณลูกค้าค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เอ้า กระเป๋าหายไปไหนเนี่ย หรือว่า
ไม่ต้องเสียใจไปนะมิว ไมค์เขาก็ไปสบายแล้วแหละ มิวทำใจเถอะนะ
แต่มะตูมเห็นกระเป๋าตังค์ของไม้ไหมอะมิวหาไม่เจอเลยตั้งแต่วันนั้นนะไม่รู้ว่ามันหายไปไหนอะแล้วในนั้นนะมันมีแต่ของสำคัญทั้งนั้นเลยนะนี่มิวหาทั่วบ้านแล้วแล้วไม่รู้จะทำยังไงดีอะ
กระเป๋าสตางค์ไหมเหรอ มะตูมก็ไม่รู้นะแต่ว่าน่าจะอยู่ที่ช็อปหรือเปล่าเพราะว่าวันก่อนที่ไม้เขาจะเสียมะตูมเห็นช็อปเข้าไปกินข้าวกับไม้นะ แล้วก็ตอนขากลับช็อปก็ไปส่งไม้ที่บ้านพักออฟฟิศนะมิว
ช็อปเนี่ยนะแล้วช็อปเจ้ากระเป๋าตังค์ของไม้ไปทำไมอะช็อปก็เป็นเพื่อนสนิทไม้ไม่ใช่หรอ งั้นมะตูมช่วยพามิวไปหาช็อปเลยได้ไหมอะมิวจะต้องรู้ให้ได้ว่าช็อปเอากระเป๋าไปทำไมอะ
ได้สิ
ช็อปที่มิวเรียกช็อปมาเนี่ยเพราะว่าช็อปอะเป็นคนเอากระเป๋าสตางค์ของไม้ไปใช่ปะช็อปรู้ไหมว่าในนั้นมันมีเอกสารสำคัญมากขนาดไหนอะ
มิวจะมาหาว่าช็อปเอาไปได้ยังไงอะมันกล่าวหากันเกินไปป่ะไม้มันก็เป็นเพื่อนรักช็อปนะช็อปก็เสียใจนะที่มันจากไปแบบนั้นอะแต่มิวจะมากล่าวหาแบบนี้ไม่ได้ช็อปจะบอกอะไรให้นะวันนั้นที่ช็อปไปกินข้าวกับไม้อะไม้เป็นคนจ่ายตังค์แล้วก็เก็บกระเป๋าตังค์นั้นอะใส่กระเป๋ากางเกงไปแล้วแล้วช็อปก็ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นมันจะหายไปได้ยังไงช็อปก็ไม่รู้หรอกนะ
ก็ใช่ไงช็อปเป็นคนที่อยู่กับไม้เป็นคนสุดท้ายอะแล้วถ้าไม่ใช่ช็อปแล้วมันจะเป็นใคร
มะตูมว่า มิวกลับไปหาดูดีๆก่อนไหมอ่ะเผื่อจะเจออยู่ที่บ้านหรือเปล่า
ก็หาแล้วมันไม่มีไม่งั้นจะมาหาจากช็อปจากมะตูมเหรอ
ถ้าจะนัดเจอกันแล้วมาพูดคุยแบบเนี้ยวันหลังไม่ต้องนะ
มิวว่าก็ต้องเป็นช็อปนั่นแหละมะตูม
นี่แหละครับคุณจ๋าถ้าบ้านหลังเนี้ยสร้างเสร็จเมื่อไหร่นะครับก็จะเป็นตามแบบแปลนที่ผมโชว์ให้คุณจ๋าดูนี่เลยครับ
โอเคค่ะคุณมะตูมฉันโอนเงินส่วนแรกให้คุณเลยนะคะขอเลขบัญชีด้วยค่ะ
โอ้ ผมขอเป็นเงินสดได้ไหมครับ
คือฉันสะดวกโอนนะคะจะได้เก็บสลิปไว้เป็นหลักฐานขอเลขบัญชีนะคะ
ครับ งั้น นี่ครับบัญชีธนาคารของผม
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับถ้างั้นอาทิตย์หน้าเราเจอกันวันโอนโฉนดที่ดินที่สำนักงานที่ดินเลยนะครับ
โอเคค่ะคุณมะตูมงั้นส่วนที่เหลือเนี่ยฉันค่อยโอนวันนั้นแล้วกันนะคะถ้ายังไงมีการอัปเดตเรื่องบ้านหรือว่าจะเพิ่มจะแก้จุดไหนเนี่ยแจ้งฉันทางไลน์ได้เลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
หูยรถสภาพยังใหม่ยังเอี่ยมอยู่เลยคุณมะตูม ผมชอบมากเลยครับ
ถ้าคุณอาร์มชอบเนี่ย คุณอาร์มโอนจองมัดจำก่อนได้เลยนะครับ
ได้เลยครับงั้นผมขอเลขบัญชีด้วยครับ
นี่ครับเลขบัญชีผม
เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณครับไว้เงินส่วนที่เหลือเนี่ยคุณอาร์มโอนให้ผมตอนวันรับรถเลยก็ได้นะครับ
ได้เลยครับผม โอนให้แล้วเนี่ยก็อย่าปล่อยรถให้ใครนะครับ
แน่นอนครับคุณอาร์ม
ครับผมขอตัวครับ
เราแบบนี้ต้อง สั่งกาแฟกินสักแก้วนึงนะฮะ เฮ้ย เป็นไปไม่ได้อ่ะ ทำไมมีชื่อไหมอยู่อ่ะ มิว
นี่ช็อปมาทำไมอ่ะ แค่กระเป๋าตังค์ที่เอาไปอ่ะยังไม่พออีกเหรอหรือว่าสำนึกผิดอยากจะคืนขึ้นมาล่ะ
ทำไมมิวพูดแบบนี้อ่ะ มิวดูนี่ก่อน ประกาศขายบ้านที่เป็นชื่อของไม้ มิวเป็นคนทำเหรอ
เฮ้ย ชื่อไม้จริงๆด้วยอ่ะแต่ มิวไม่ได้ทำนะเราบ้านเนี่ยมิวก็ไม่เคยเห็นทำไมถึงมีชื่อไม้อยู่ในนี้อ่ะ มีเบอร์โทรด้วยอ่ะช็อป
จริงด้วยมิวลองโทรเลย
ฮัลโหลค่ะ ค่ะอยากถามเรื่องบ้านนะคะ ฮัลโหลค่ะฮัลโหล ฮัลโหล วางไปแล้วอะ
ไม่เป็นไรมิวเอาเบอร์มาเดี๋ยวช็อปโทรเอง เฮ้ย ปิดเครื่องไปแล้วอะ ต้องไหวตัวทันแล้วแน่ๆเลย
แต่เสียงที่รับสายเมื่อกี้ คล้ายมะตูมมากเลยนะช็อป ขออย่าให้เป็นแบบที่มิวคิดเลย ค่ะ พวกคุณสองคน มาหาใครเหรอคะ
ฉันก็มาตามหาคนที่ฉันซื้อบ้านด้วยสิหลอกให้ฉันโอนเงินมัดจำไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยบ้านก็ยังไม่โอนให้ฉัน ฉันโทรหาก็ไม่ติด
ใช่ผมก็ด้วยวันนั้นน่ะเขาจะขายมอไซค์ให้ผมผมก็โอนมัดจำไปเรียบร้อยแล้วสุดท้ายเขานัดผมไปรับรถผมก็ติดต่อไม่ได้
นี่ฉันไม่ได้ขายบ้านหรือขายรถเลยนะคะเราคุณสองคนรู้ได้ไงคะว่าต้องมาที่บ้านเนี้ย
ก็ฉันเนี่ย search หาชื่อในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เจอว่านามสกุลเนี่ยนามสกุลเดียวกันกับคุณบ้านก็อยู่ตรงนี้ก็เลยตามมาถูก
ใช่ผมมีหลักฐานการโอน
แล้วคุณช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่าคนที่ขายให้กับพวกคุณเนี่ยเขารูปร่างหน้าตายังไงเหรอคะ
สูงๆขาวๆ
แล้วก็ใส่นาฬิกาข้อมือสีดำข้างซ้ายด้วยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันว่าพวกคุณคงต้องไปแจ้งความแล้วล่ะค่ะ
จะเอาอย่างนั้นก็ได้ครับไป
ต้องมาเจออะไรแบบนี้วะเนี่ย
มาตูมช็อปมันบอกฉันหมดแล้วนะว่ามันไม่ได้เป็นคนเอากระเป๋าตังค์ไปอ่ะมันก็เหลือแค่แกนั่นแหละเพราะแกเป็นคนที่ใกล้ไม้มากที่สุดแล้วนอกจากไอ้ช็อปมันอ่ะแล้วไหนจะเอาชื่อของไม้อ่ะไปหลอกขายบ้านขายรถอีกอ่ะ
ขายบ้านขายรถอะไรมิ้วพูดหลายรอบแล้วนะเนี่ยกล่าวหาว่าฉันเอาไปอยู่นั่นเลยพูดอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าฉันไม่ได้เอาไป
ก็ถ้ามันไม่ใช่แกแล้วจะเป็นใครอ่ะ
ถ้าไม่มีหลักฐานอะแกจะไม่ยอมรับเลยใช่ปะ
หลักฐานอะไรช็อปมากล่าวหากันซีซัวแบบนี้ได้ยังไงมันคือหลักฐานอะไรของแก
ก็นี่ไงหลักฐานอ่ะใบแจ้งความของคนที่แกไปหลอกขายบ้านขายรถอ่ะเขาเขียนไว้หมดแล้วว่าคนที่ขายอ่ะรูปพรรณสันฐานมันเป็นยังไงมันก็แกไม่ใช่เหรอมะตูม
เฮ้ย ต้องเอาไปเข้าคุกเข้าตารางเลยเหรอเฮ้ยมิ้วคุยกันใหม่ได้นะ
ถ้าแกยังไม่ยอมรับอีกนะฉันจะให้ตำรวจอ่ะมาลากตัวแกไปเดี๋ยวนี้แหละ
แกพูดมาเลยดีกว่าว่าที่แกทำอะแกทำไปเพราะอะไร
ฉันทำมันฉันก็มีเหตุผลของฉันน่ะ ฉันก็ต้องหาเงินช่วงเนี้ยฉันร้อนเงินก็ต้องเอาตังค์ไปจ่ายพวกไอ้เล่นบอลนี่ไง
ฮะเล่นบอล
ช็อป
เป็นคนยังไงวะฮะมิวดูมันดิหักหลังความเชื่อใจของเพื่อนเพื่อไปจ่ายค่าเล่นบอลเนี่ยนะ
แล้วมันจะทำไมไอ้ช็อปไอ้ไหมมันก็ตายลงไปแล้วตังค์ของไอ้ไหมอ่ะก็แบ่งให้เพื่อนใช้ก็ได้ดิ
แกนี่มันไอ้ชาชั่วจริงๆเพื่อนที่เลวแบบเนี้ยเหมาะสมเลยที่เข้าไปนอนในคุกอ่ะ
ไม่ฉันไม่เข้าคุกเข้าตารางอะไรทั้งนั้น
โดนสักทีดีไหมฮะ
ช็อปอย่าเดี๋ยวตำรวจก็มาแล้ว
ตำรวจอะไรมาก็มาเถอะฉันไม่กลัวไม่มีหลักฐานอะไรมามัดตัวฉันได้หรอก
หลักฐานเหรอก็นี่ไง
ก็ฉันมีความจำเป็นอ่ะฉันจะต้องเอาตังค์ไปจ่ายค่าเล่นบอลไง
นี่ไงหลักฐานอะ
เฮ้ยมิว เราคุยกันใหม่ได้นะมิวไอ้เรื่องค่าบ้านค่ารถอ่ะเดี๋ยวฉันชดใช้ให้หมดเลยค่าเสียหายอะไรทั้งหมดเดี๋ยวฉันชดใช้ให้หมดเลยนะอย่าเอาความฉันเลยนะ
มันไม่ทันแล้วแหละไอ้มะตูมแกไม่รู้ใช่ไหมว่ามันมีผู้เสียหายกี่รายที่ไปแจ้งความอ่ะ
เฮ้ยทันสิช็อปมิว นี่อ่ะนี่กระเป๋าสตางค์ไอ้ไม้มันฉันชดใช้ทุกอย่างเลยแล้วไปถอนแจ้งความกันได้ไหมอ่ะนะ
ของไม้จริงๆด้วยอะช็อป แกทำแบบนี้ได้ไงอ่ะแกคือคนที่ไม้ไว้ใจที่สุดนะแล้วแกเอาชื่อไม้ไปหลอกคนอื่นเหรอทั้งที่ไม้ตายไปแล้วแกอยากให้คนตายเป็นขโมยมากนักหรือไงวะฮะ
ไอ้มะตูมฉันว่าเพื่อนเนี่ยแกหยุดพูดไปเลยดีกว่าคุณตำรวจครับมันลากคอมันไปเลยครับ
เฮ้ย
เชิญครับเราคุยที่โรงพักไป
เฮ้ย เราคุยกันใหม่ได้ช็อปมิวเฮ้ยฉันขอโทษเฮ้ย
จบเรื่องแล้วนะมิว
มิวต้องขอบคุณช็อปมากนะที่ช่วยมิวเรื่องนี้แล้วก็ขอโทษด้วยที่เข้าใจช็อปผิดตอนแรกอะ
ไม่เป็นไรหรอกมิว นี่มันก็เป็นสิ่งที่เพื่อนคนหนึ่งจะทำให้ได้ ทั้งให้กับมิว แล้วก็ให้กับไม้เพื่อนรักของช็อป
ขอบคุณนะ
งั้นช็อปกลับก่อนนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงมิวแล้วนะไม้